อ่อมปูนานะคะทุกคนแซ่บๆจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนคะ วันนี้พามากินอ่อมปูนาค่ะทุกคนคะ อ่าอันนี้ก็เป็น กระปูค่ะทุกคนคะเป็นปูนาก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยค่ะที่อยู่ทางร้อยเอ็ดค่ะแล้วก็เพิ่นก็ได้ส่งปูมาให้จังซี่นะคะทุกคนคะ ค่ะทุกคนคะ ก็เดี๋ยวเฮามากินกันค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวนี้มีข้าวเจ้าด้วยค่ะวันนี้บ่มีข้าวเหนียว นะคะทุกคนคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นออมนะคะทุกคน เดี๋ยวว่า ขออนุญาตใส่มือ ออมใส่ผักชีสินะคะทุกคนแล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะทุกคนค่ะผักชีลาวนะคะทุกคน อืม พอดีค่ะ เมื่อไรข้าวเหนียวค่ะมัน มันมันค่ะทุกคนเพราะว่าปูยามนี้เพิ่นสิมันเนาะ ค่ะข้าวเหนียว มีเสียงเสียกันไว้ค่ะทุกคนมีแขกเขามาพักเนี่ยเขตเฮา เนี่ย บริเวณบ้านเขากับของนะคะทุกคนมันเกิดเห่า เรียกกับแซวอยู่กัน อืม มึงดึงตำกับมาค่ะทุกคนมึงนะ เนี่ยถ้านั่งข้างนอกเป็นอย่างนี้แหละ มันเห็นเขาด้วย ห้องฟังไปละ อืม มันมัน กับปูหน้างามนี่มันสิมันอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ มันอีหลีเลย มันเป็นหน้าของกระปู นี่แขกเขาไหมทุกคน แขกเขามาพักมา ขนาดเดือดเดือดเลย ยังว่ายังมีอยู่ มันดีเลย คน ต้องบอกว่าเป็น เป็นปูธรรมชาติเลยค่ะทุกคนแบบว่า เพิ่งขุดมานะ เพิ่นไปขุดมา มันอะไร มันค่ะทุกคน เป็นแบบตัว เฮ้ยกับครัวว่า ว่าว่าไหนแกะออกนะ มันได้แกะให้มันว่า ส่วนมันช้ำแดง ทุกคน เห็นไหม มัน อืมทุกคน แซ่บ มากหลาย แต่ว่าแบบว่ากินดิบบ่เป็นนะคะจังเท่ากับต้องกินสุกสินะ ค่ะทุกคนคะ อ่าอ่อมปูนาค่ะก็ฝากไว้ด้วยค่ะฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะทุกคนคะพอรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้ให้เลดี้มีกำลังแรงใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะทุกคนคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทุกคนคะเพิ่นส่งปูมาให้นะคะทุกคนคะกะ อ่ากินให้เบิ่งเลยเด้อค่ะเด้อ น้องสาวลา ค่ะทุกคนคะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพอดีเพิ่นมีแขกเข้ามาสินะคะทุกคนคะก็สิมีเสียงนิดหน่อยนะคะทุกคนคะฝากกันด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ